ในยุคหลังโควิดนี้ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่อยากผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในองค์กรของคุณ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ลองพยายามมาก็ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เห็นเกิดผลลัพธ์สักทีเลย ทำจนท้อแต่ยังคงต้องทำต่อไป แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่ล่ะครับ หากเรานะฮะลองมองย้อนดูให้ดีนะครับ เราจะพบว่าในการที่เราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องการทิศทาง ซึ่งในการที่เราจะมีทิศทางที่ดีได้ เราต้องการเป้าหมาย แต่ไม่ใช่เป้าหมายธรรมดาครับ แต่จะต้องเป็นเป้าหมายที่ดี และก็พร้อมที่จะให้ทีมสามารถร่วมไปกับเป้าหมายของเราได้อย่างแท้จริงด้วย ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงระบบการตั้งเป้าหมายนั่นเอง หลักสูตร OKRs for High Performance Culture เป็นหลักสูตรที่จะพาคุณนะฮะไปเรียนรู้ถึงระบบการตั้งเป้าหมายที่ใช้ง่ายที่สุดในยุคนี้นะครับ ซึ่งถูกออกแบบไม่ใช่ให้แค่ใช้กับตัวคุณเองนะครับ แต่สามารถใช้เพื่อทำให้ทีมของคุณสามารถเชื่อมโยงกันนะครับทางเป้าหมาย พร้อมทั้งสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับของวัฒนธรรมองค์กรได้ด้วย สิ่งที่จะได้นะครับจากคอร์สนี้นะครับก็คือระบบการตั้งเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงเป้าหมายนะครับของคุณกับทีมเข้าด้วยกัน โดยที่ยังคงไม่สูญเสียตัวตนของเป้าหมายส่วนตัวของคุณไป หลักสูตรนี้นะครับถูกออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นผู้นำในองค์กรครับหรือคนที่เป็น Change Agent นะครับต้องการจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในองค์กร หรือแม้กระทั่งหากคุณเป็นพนักงาน หรืออยู่ในทีมที่มีการนำ OKRs เข้าไปใช้ในองค์กรแล้วนะครับแต่ยังรู้สึกว่าติดขัดนะครับคลาสนี้นะครับจะสามารถช่วยทำให้คุณนะครับใช้ OKRs ได้อย่างถูกต้องนะครับและก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ผมโค้ชพีทชวรนต์ธีรกุลชัย ผมเป็น Business Transformation Coach ครับ เป็นโค้ชที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับองค์กรนะครับในโลกยุคใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Digital Transformation นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OKRs ครับ โดยที่ผมได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ องค์กรขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะฮะมาหลายที่นะครับ โดยนำหลักการนะครับในยุคใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ OKRs นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Transformation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Lean นะครับ เข้าไปประยุกต์ใช้นะครับ พร้อมนะฮะเปลี่ยน culture ขององค์กรนะครับ โดยใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ โดยผมได้นำประสบการณ์จริงนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้จากการทำงานของผมนะครับ เข้ามานะฮะประยุกต์มากลั่นกรองและมาถ่ายทอดในคลาสนี้ให้กับทุกคน เพื่อให้ทุกคนนะครับ สามารถนำไปใช้และเกิดผลลัพธ์ได้จริงครับ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ไปกับผมนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ เรื่องครับผม เรื่องแรกนะครับ ก็คือคุณจะได้เรียนรู้วิธีการนะฮะการตั้งเป้าหมายทั้งหมด สี่ ระดับที่ใช้กันอยู่ในโลกใบนี้นะครับ ข้อที่ สอง ก็คือ หลักการนะครับของ OKRs ครับที่นะครับเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าครบถ้วนและชัดเจนครับ ข้อที่ สาม ก็คือวิธีการเปลี่ยนเป้าหมายเป็นผลลัพธ์ได้อย่างมีหลักการครับผม และข้อที่ สี่ ก็คือวิธีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรหรือ culture ขององค์กร ผ่านทางเครื่องมือที่เรียกว่า OKRs ครับ และสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ เป็นหลักสูตรที่ผมได้กลั่นกรองนะครับ แล้วก็เรียบเรียงนะฮะเนื้อหาทั้งหมดนะครับ มาจากองค์ความรู้ที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วก็จากประสบการณ์ตรงนะครับ ที่ผมได้นำไปใช้ในองค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งผมพยายามทำภาษานะครับให้เรียบง่ายมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้มั่นใจได้ว่านะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้จริง ๆ นอกจากนี้นะครับยังได้มีการสอดแทรกเทคนิคนะครับที่ผมได้นำไปใช้จริงกับตัวนะครับ ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ ซึ่งพร้อมที่จะทำให้คุณนะฮะนำไปใช้งานได้ทันที ผนวกกับเครื่องมือนะครับที่เรียกได้ว่าองค์กรระดับโลกใช้กันนะครับ ซึ่งมั่นใจได้แน่ ๆ ว่ามีประสิทธิภาพสูงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับเป็นการผสมผสานนะครับสาม element นะฮะที่สำคัญนั่นก็คือสิ่งที่ช่วยเปลี่ยน mindset สิ่งที่นะครับช่วยเสริม skill set แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ช่วยนะครับให้คุณสามารถทำงานง่ายนั่นคือ tool set นะครับ เมื่อประกอบ สาม อย่างนี้เข้ามาด้วยกันนะครับ เป็นหลักสูตรนะครับที่ผมจะมอบให้คุณนะครับในวันนี้นะฮะนั่นก็คือหลักสูตรนะครับ OKRs นะครับ for High Performance Culture นะครับ OKR ซึ่งสามารถเปลี่ยนนะครับได้ตั้งแต่ระดับรากฐานของคุณจนขึ้นมาถึงนะฮะระดับขององค์กรของคุณได้เลย หากคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงแล้ว ผมขอชวนคุณนะครับมาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กับผมในหลักสูตร OKRs for High Performance Culture แล้วพบกันในคอร์สนะครับ